สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเปิดดวงเนาะสำหรับปี 2564 นะคะสำหรับ ชาวลัคนา ราศีธนูเนาะว่าดวงชะตาท่านจะเป็นเช่นไรบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีธนูเนาะก่อนอื่นอาจารย์นีน่าเนี่ยขอให้เลขมงคลสำหรับแฟนๆที่รักทุกท่านขอให้ท่านถูกหวยรวยกันกระหน่ำนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูด้วยเนาะ เพราะวันนี้เราจะดูดวงโดยใช้วิธีโหราศาสตร์นะคะ ในการทำนายดวงชะตา สำหรับเจ้าชะตานะ สำหรับท่านเนี่ยเลขนำโชคนะคะสำหรับปีนี้เลขเด่นนะคะอาจารย์นีน่าให้เราไปวิ่งนะคะเด่นก็มี4มี8มี1มี6มี9นะคะย้ำแล้วก็2ตัวมี4 8 1 0 2 6 7 9 3 5 5 3และ3ตัว3ตัวมี9 1 6 9 6 6 9ย้ำอีกทีหนึ่ง นะมี4มี8มี1มี6มี9มี4 8 1 0 2 6 7 9 3 5 5 3 9 1 6 9 6 6 9แต่อาจารย์นีน่าชอบ9669มากเลยโดยส่วนตัวนะก็ไปเลือกกันเองแต่ว่าถ้าท่านใดถูกหวย สามารถโอนเงินค่าครูบริจาคข้างใต้ YouTube และคลิกลิงก์เลยนะคะแล้วแต่ศรัทธาเป็นน้ำใจให้อาจารย์นีน่าแล้วก็จะให้กันทุกงวดเลยเดี๋ยวเรามาเปิดดวงสำหรับปฏิทินโหราศาสตร์กันเนาะปฏิทินโหราศาสตร์ตัวนี้กันเป็นอย่างนี้นะ มาสำหรับชาวลัคนาราศีธนูปีนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ธนูเนี่ยเรื่องการเงินจะถือว่าโดดเด่นนะเพราะว่าคุณมีดาวโชคลาภดาวจันทร์ดาวศุกร์ทับอยู่ในดวงชะตาคือมีโชคมีลาภนะคะการเงินค้าขายเกี่ยวกับความสวยความงามนี่โดดเด่นถูกโฉลกมากๆงานลับๆงานออนไลน์ นะให้เช่าที่ดินให้เช่าบ้านเกี่ยวกับทำงานเกี่ยวกับด้านวัตถุมงคลของขลังของบูชาอันนี้ก็ถือว่าโดดเด่นมากสำหรับดวงเนาะ งานออนไลน์ลับๆเนี่ยถือว่าเด่นมากแล้วมาดูการเงินซิกดุมภะการเงินก็มีดาวพฤหัส5อยู่แสดงว่าช่วงเนี้ยถ้าจะขายที่ดินขายบ้านเนี่ยก็มีโอกาสขายที่ดินได้ประสบความสำเร็จด้านการขายบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ในปีนี้ด้วยปีใหม่นี้เลยประเดิมฤกษ์เบิกชัยใครที่จะรอขายบ้านขายที่ดินโฉนดไว้นานแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในด้านการขายทรัพย์ นะพอดูเรื่องของสหัชชะเพื่อนฝูงบริวารไม่ดีคนคิดไม่ซื่อบริวาร ระวังข้าวของมีค่าทรัพย์สินหายคนยืมเงินเราก็ไม่ให้คืนสำหรับเรื่องการเงินสหัชชะ พันธุเป็นอย่างไรบ้างรถราที่อยู่อาศัยมีโอกาสได้รถใหม่ นะคะรถใหม่เพราะว่าต้องเปลี่ยนรถใหม่ด้วย มาดูเรื่องปุตตะลูกบริวารไม่ดีระวังลูกเจ็บป่วยสุขภาพไม่ดีลูกเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดอย่างเงี้ยไม่ค่อยดีเลยสำหรับลูก อริเจ้าศัตรูหมู่มารมีไหมมีดาวราหูก็ระมัดระวังคนดำ คนดำอย่าไว้ใจ นะคะสำหรับอริเจ้าศัตรูหมู่มารเป็นคนดำ นะอันนี้ไม่ดีเลยนะเสียทรัพย์ถูกหลอกถูกโกงคนดำที่เข้ามาก็ต้องระมัดระวังนะคนต่างชาติคนต่างประเทศต่างภาษานี่ก็เชื่อไม่ได้นะ มาดูในเรื่องของ คู่ครองปัตตานีคู่ครองก็ มี คนมาชอบจะพบรักแต่ว่าเขาอาจจะมี คบซ้อนอาจจะมีภรรยาแล้วอย่างเงี้ยนะถ้าเป็นพ่อไม้แม่ไม้อันนี้ก็จะเข้ามาสำหรับความรักคู่ครองเนาะแต่เขาก็อาจจะเป็นคนที่ช่วยเราได้อุปถัมภ์เราได้แต่อาจจะแอบให้ลับๆอย่างเงี้ย ไม่ได้เปิดเผยถ้าว่ามีคู่ที่เปิดเผยไม่ดี นะอย่าเปิดเผยในเรื่องความรักนะฮะเพราะว่ามีเสน่ห์เดี๋ยวจะไปทะเลาะกันหึงหวงนะ <laughs> แล้วก็ มาดูพบสุภะสุภะดีไหม นะสุภะเนี่ยเขาบอกว่าดาวพุธอยู่ดาวพฤหัสดีมากนะคะความดีความชอบบุญกุศลที่ทำไว้จะส่งเสริมให้สะสมบุญบารมีมากๆนะคะและสิ่งดีๆผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนหน้าที่การงานด้วยแหละคุณจะประสบความสำเร็จนะสุภะและกัมมะ กัมมะนี่ฉันดูว่าเธอมีกรรมเก่าราหูทับนะคะ ซึ่งสิ่งที่เสียไปเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองมันเป็นวิบากกรรมเก่าอ่ะประมาณนี้แต่นีน่าก็ให้เช่าบูชาเป็นวัตถุมงคลนะคะพระศรีอเมตไตรพระเครื่องของขลังของเก่าของโบราณพระบูชา วัตถุมงคลเสริมดวงที่หน้า LINE แอดหมอนีน่าแม่นๆแล้วก็หน้าไทม์ไลน์นะคะ 094-289-9994 นะคะก็คลิกเข้าไปก็หน้าไทม์ไลน์ก็จะมีนะคะขอบคุณมากๆสำหรับแฟนคลับนี่จะเป็นพระศรีว่าเป็นทรงเครื่องอายุก็เป็น